พ่อแม่ลูกทุกคนล้วนเป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อกัน ไม่ใช่จะเป็นแบบธรรมดา แต่เป็นแบบเจ้าหนี้ลูกหนี้กันด้วย บุตรธิดาที่เกิดมาในชาตินี้ คือหนี้ไม่ว่าจะเป็นทวงหนี้หรือชดใช้หนี้ ไม่มีหนี้ไม่เกิดมาเป็นพ่อแม่ลูกกัน การที่จะทำให้ตนเองดวงดีและเกิดปาฏิหาริย์ด้วยตนเองแบบง่ายๆ ทำให้ชีวิตมีความสุข เจริญก้าวหน้าในอาชีพการงาน ครอบครัวมีความสุข ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างที่ดีทุกด้าน สุขทุกสถาน สิ่งแรกที่จะต้องทำคือ ถือเป็นฐานสำคัญของตนเอง ก่อนที่จะไปสร้างบุญที่ไหนก็ตาม ให้สร้างกับพระอรหันต์ในบ้านเป็นอันดับแรก ก็คือพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดเรามา หรือท่านที่เลี้ยงดูเรามา คนที่จะเจริญรุ่งเรืองในชีวิตได้ไม่มีตกต่ำนั้น แม้มีกรรมเก่าไม่ดีกำลังจะเข้ามา เตรียมที่จะส่งผล ซึ่งอาจจะแทรกเข้ามาส่งผลหรือไม่ก็ได้ในชาตินี้ ก็เพราะว่าผู้มีความกตัญญูกตเวที คนเรานั้นนอกจากกตัญญูแล้วยังไม่พอ ต้องมีกตเวทีด้วย ก็คือการตอบแทนพระคุณต่อพ่อแม่เป็นสำคัญ และต้องเป็นคนแรกท่านแรกก่อนที่จะทำบุญให้ใคร หรือทำความดีให้คนอื่น ลูกทุกคนมีหน้าที่ต้องตอบแทนท่าน ด้วยเท่าที่กำลังอย่างเต็มกำลัง การตอบแทนนั้นไม่ใช่แค่เพียงกำลังเงิน ต้องรวมถึงความรัก ความห่วงใย ห่วงหาอาทร การให้กำลังใจ การพาท่านไปสร้างบุญกุศล การแนะนำท่านในการสร้างบุญกุศล สร้างสิ่งที่ดีงาม ยังมีอีกหลายประการที่ถือว่าเป็นการตอบแทนพระคุณท่าน คนที่ชีวิตมีปัญหามากๆ ให้ไปดูได้เลย คนเหล่านั้นมักจะเป็นผู้ละเลยไม่ดูแลพ่อแม่เท่าที่ควร เป็นคนที่เคยสร้างเวรกรรมไว้ให้กับพ่อแม่ ทำให้พ่อแม่เสียใจ ประเภททำดีกับคนอื่นได้ ให้อะไรได้หมด แต่กับพ่อแม่กลับดีด้วยไม่ได้ ให้ท่านไม่ได้ ทำไมเห็นคนอื่นดีกว่าท่าน เห็นคนอื่นที่เพิ่งรู้จักกันเพียงไม่นาน เพียงไม่กี่เดือน ไม่กี่ปี ดีกว่าท่าน ให้ความสำคัญกับคนอื่น สิ่งอื่นมากกว่าพ่อแม่ที่เรารู้จัก เรารู้จักดีกันมาทั้งชีวิต ทุ่มเทเลี้ยงดูเรามาตั้งแต่ลืมตาดูโลก บางคนสร้างกรรมหนักกับท่านทั้งกายวาจาใจ ทั้งที่เจตนาหรือไม่เจตนา รู้ตัวหรือไม่รู้ตัว ชาตินี้ก็ยากนักที่จะมีชีวิตที่ดีและเจริญได้ ที่เห็นยังดีเพราะยังพอมีบุญเก่าเท่านั้น หากหมดบุญเก่าแล้ว กรรมหนักที่ทำกับพ่อแม่จะส่งผลทันที เพราะเป็นกรรมหนักที่ต้องส่งผลต่อกัน ถึงแม้ท่านอาจจะมีกรรมเก่าร่วมต่อกันมา อาจจะเป็นกรรมเก่าของท่านที่ชาตินี้ยากจนพิกลพิการ อาจจะเลี้ยงดูลูกมาอย่างไม่ดี หรืออาจจะสร้างกรรมไม่ดีต่อเราเพียงใด เราผู้เป็นลูกผู้ที่อาศัยเลือดเนื้อท่านมาเกิดเป็นตัวเป็นตน ก็ต้องให้อโหสิกรรมกับท่านได้ทุกเรื่อง ที่เกิดเรื่องไม่ดีต่อกันหรือทำร้ายต่อกันนั้น ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเวรกรรมที่ผูกพันกันมา หรือกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นด้วยความไม่เข้าใจในเรื่องบาปบุญคุณโทษ